เอ้สวัสดีครับผม
สวัสดี
เอา
ลุงนานาครับ
เอา เอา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 
มือโค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้าย
บ่คิดว่าจะได้มาเร็วขนาดนี้ คิดว่าจะเข้ามาเช้าวันที่สิบหกคนนี้ครับ ตอนแรก เพราะว่าผมเข้ามาล่าสุดมือมือไหนนะมือก่อนมือก่อนบ่
อืม
เมื่อวาน
ฮะมือว่านบ่
เมื่อวาน
บ่ล่ะมื้อก่อน
มือว่านบ่
มื้อก่อนซะดิ
มื้อวานเราไปพู้น
โอ้แม่นอีหลีมือก่อน
ค่ะ มื้อก่อน
มือก่อนตอนแรก ครับที่ผมเข้ามาเนาะเพราะว่า
เมียนมาก่อนหรือเมื่อวาน
มื้อก่อน
ฮะ
มื้อก่อน
ก่อนบ่ เออก่อนกับก่อนตัว
ก่อนกับก่อน
ก่อนกับก่อนตัว
วันพุธแหมมื้อนั้น
อืม
ครับ
เออมามาเมื่อวันพุธล่ะ
จังว่า
ค่ะ มื้อก่อน
อืม
วันพุธวันพุธยังมื้อแรง
จ้ะ
ครับวันนี้วันศุกร์แล้วเนาะครับนอกจากให้ว่าแนวทางกับลงไปให้แล้วล่ะ ของลุงนอนหน้านะครับ แต่ว่าก็อยากแปลๆจักหน่อยสอ่าสองหาต้องงวด
สองหาตอนต่องวดให้สองหานั่นล่ะ
ครับ คนไม่โชคแปลเป็นสองหกตามความฝัน
เออ
ลุงนอนหน้าบอกว่าญาติมันเป็นสามหาว่าสั่นมักตัวนี้หลายกว่านะครับ ก็เลยเขียนลงทั้งสองหาทั้งสามหาเอ้ยทั้งทั้งสองหกทั้งสามหาเลยนะครับบานนี้ลุงเสียงเสียงเลขสองหานะครับเนาะที่ฝันล่าสุดก่อนหน้านี้เสียงเลขสองห้าปรากฏว่าได้แก้เข่าบานนี้ได้แก้เข่าเปลือกมาเต็มรถคนห้องถามมาได้จักสอบสิบเจ็ดสอบ
แต่ตัว
อืม
ว่าสั่นแต่ว่าคือดังแท้สันดีมานี่มือนี่เอิ้นเขามาอย่างเร่งด่วนเลยลุงนอนหน้าก็ได้ <laughs> น่าจะมีความเคลื่อนไหวเป็นยังไงครับลุงความเคลื่อนไหวต่อจากนั้น
ก็ยังว่าฝัน ได้จับป่าข้อป่าข้อตัวเก่า
นั่น
งวดที่แล้ว ว่ามันสิออกแปดเจ็ดแต่มันออกเก้าเจ็ด
ครับ
จับปลาตัวเก่าหั่นล่ะ
อืม
ปลาข้อตัวใหญ่ๆทอ
ปลาคอตัวใหญ่ตัวเดียวบักใหญ่นั่นล่ะ
อืม โอ้โอ้อย่าฟ้าวให้ไอ้ไอ้
ก็เลยว่า
ให้เจ๊อุพาแห้งไขข้อสงสัยแหน่คือฮู้จักว่าปลาตัวเก่าหั่นแหมค่ะ
เอามันอยู่หม่องเก่านี่
โอ้บ่
ก็เลยจับว่าจับปลาตัวเก่าคือมันอยู่หม่องเก่า
อื
โอ
ม
้
มันสิออกตัวเก่าสิปล่อยไป
บ่ได้ไปบ่ได้ไปจับอยู่หม่องอื่น ก็เลยว่าปลาตัวเก่า
ไอ้ว่าในความฝันนี่มันมันมันหูล่ะไป ว่าป่าตัวเก่าหั่นล่ะจับแล้วจับอีกจับแล้วจับอีกจับอยู่นี่ล่ะเพราะว่ามารอบนั้นจับบ่ทันได้ใส่ของเด้จับซื่อๆ
อืม เออ เอออ่า
ก็สิว่าว่าปลาตัวเก่าซั่นนี้ได้สงสัยไหมค่ะ
ครับ บัดนี้จังไดต่อครับลุงบัด
กล้วยก็จักจักสิว่าจังไดเนาะก็เป็นจังซี่ซั่นเด้ล่ะ
ครับ
มันสิเป็นตัวใด
เจ็ดแปดพู้นน่ะ
ได้ได้เสียงเลขอีกบ่ครับ
บ่บ่ได้เสี่ยง แต่มันฝันเลย
อือฮึ
แต่มาฝันเลยบ่ได้เสี่ยงเลขอิหยังนี่
จับปลาตัวเก่า
คือเพราะว่า เสี่ยงเลขมาแล้ว มันได้ เข้าสิบเจ็ดสอบ
ครับ
วัด
เลขเขาแล้ว เสียงเลขตัวใด
เขา
เสียงสองห้า
สองหาไว้
ฮะละ
อืม
แก้เขาสิบเจ็ดสอบตัวเนาะ
แม่นได้แก้เขาสิบ
อืม
เลขเขาแล้ว
เจ็ดสอบ FC เพิ่นก็ว่าจังซั่นที่ครับเส้นหน่อยเพิ่นก็ว่าเลขเขาแล้วต้นนั้นแอดว่าซั่น
แมน
สองห้านั่นน่ะเขาแล้วว่าซั่น
อืม
เขาตัวเขาได้เขาเนาะ
อืมเส้นหน่อยแปลว่าจังซั่นติ
แปลงสั่นล่ะ
ครับบ่แน่ดิรอบนี้จับปลาตัวเก่าบาทนี่วังหันลุงตีเป็นแปดเจ็ดเนาะครับเนาะมันออกเก้าเจ็ด
เออแปดเจ็ดออกเก้าเจ็ด
ครับ มันอาจสิเป็นบนก็ได้
เพราะว่า เพราะว่าเลขลุงนอนหน้าเนี่ยมันสอบ ฟันได้ทั้งบนทั้งล่าง
ช่วงทะช่วงต้นงวดลางฟันได้เลขลาง
เออ เออ
อ่า ช่วง
ท้าย
ท้ายงวด
มันจะเป็นเลขบน
มันสิเป็นเลขบน มันสิมักสิเป็นจังซี่
มันมันเป็นจังซั่น
สิมาเก้าเจ็ดคือเก้าสบหันคือว่าจังซั่น
กะจังว่ามันสิมาตัวใดแปดเจ็ดนี่เก้าเจ็ดอันนี้ก็บ่รู้
จังสี่เด้อให้
คือสิเป็นตัวเก่า
ให้เว้าสู่ฟังเด้อบัดนี้
ก็มาเอาใกล้ๆนะครับเว้าอยู่ไกลยังก็
เออเอา
เอาเว้าอยู่พี่ล่ะมันลุกยากคันลุงนอนหน้าได้ฝันเด้อเลขสิรุดแต้มหนึ่งเด้
บ่ได้ยินล่ะเนาะ
เป็นสองสี่บ่
แต้มหนึ่งมันบ่ครับ
แต้มหนึ่งสุเทียสังเกตสังเกตเด้อ
ให้ขึ้นให้ลดเอาจังซี่บ่
แมนแมน
อืม
มีงวดหนึ่งมันลดงวดว่าสองสี่
มองหันขึ้นเด้
ว่าเป็นว่าหันขึ้น
น่าว่าขึ้นเจ็บอีหลีดิจัง
งวดออกกันงวดออกสิบสี่นั่นบอกสองสี่
ครับ
มันก็เลยลดแต้มหนึ่งว่าเป็นสิบสี่
ครับ
งวดวันหนึ่งหันเก้าแปดเจ็ด
ครับ
มันเพิ่นขึ้นแต้มหนึ่ง
ขึ้นแต้มหนึ่ง
เออ
เป็นเก้าเจ็ดซะ
เป็นเก้าเจ็ดซะแต่ว่าทางหลังนี่มันสิบ่ค่อยเปลี่ยน
เปลี่ยนตัวหน้า
เปลี่ยนตัวหน้า
อ่าป่าที่จับรอบนี้นี่เอาเอาให้ว่าป่าตัวเก่านั่นล่ะบัดนี้มันต่างจากงวดก่อนบ่ครับงวดก่อนได้จับอยู่แต่ว่าบ่ทันได้ใส่ของแม่นบ่
แม่น
รอบนี้ถ้าได้เอาใส่ของใส่หยังไป
ได้ได้งวดนี้ได้ จับได้เลยรางวัลนี้ ได้ใส่ของเลยรางวัล
งวดนี้ใส่ของเลยอยู่คิงนิ่งบ่ต้องแปลเลยครับว่าซั่นเนาะ
ได้เลยล่ะ อืม เออ
แมน
ถ้าลักษณะจังซี่ลุงสิตีเป็นตัวใดครับบัดนี้
ป่าตัวเก้าก็ตีเป็นอันเก้าเนี่ย
แปดเจ็ด
แปดเจ็ดเนี่ย
ได้ใส่ของพร้อม
มันบ่มันบ่ออกแปดเจ็ดบางหันมันออกเก้าเจ็ดบัดนี้มันต้องมาออกแปดเจ็ดแล้วมัน
ครับ มันบ่ทันได้ใส่ของกันเด้งวดมันนึงนะ
เออ
<laughs> มันก็เลยขึ้น งวดนี้เอาใส่ของแล้วบาดนี้ เอา ให้ว่าในชุดความฝันของลุงนี่มีเป็นบนเป็นล่างละไป พิจารณาเบิ่งเด้อครับผมลุงนอนหน้าตีฝันสุดท้ายนี่เป็นแปดเจ็ดตี จับปลาลักษณะเดิม จับปลาตัวเดิม รอบที่แล้วครับบ่ทันเอาใส่ของบานี้รอบนี้ก็เลยได้ไปจับใหม่รอบนี้เอาใส่ของเรียบร้อยแล้วครับ ผมอยู่คิงนิ่งแล้ว ฝันโค้งสุดท้ายเอารถไปลุงก็ตีเป็นตัวเก่าเนาะลุงเนาะ
ตีเป็นตัวเก่า
แปดเจ็ดคือเก่าครับผม
แปดเจ็ดคือเก่าถ้าวันที่เป็นตัวใดก็คิดจารณาเอาแต่ว่าลุงนาว่ามันตัวนี้ล่ะ
ครับ
ช่วยมานำกลอยู่ดิ
ว่าจังสั่นล่ะ
แปดเจ็ดบาทนี่ตรงตรง
สิมาน้ำคนวะ
แปดเจ็ดตีเป็นเลขสองตัว
ตีเป็นเลขสองตัว
โอ้ยสิได้ซื้อไว้น้ำสะดอกเด้อแปดเจ็ดบาทนี่
นั่นละ
ตอนแรกว่าสีบ่ซื้อนี่ครับตัวนี้
ๆเสี้ยนน้อยสิจัดหนักอยู่ดิตัวนี้
แปดเจ็ดเจ็ดแปด
แปดเจ็ดนี่บ่ครับ
อืม
แม่น
อาจารย์ใครบอกก็ไม่โชคว่าเขาบ่ซื้อแปดเจ็ดบ่ต้องมาหาเลยไปบุญมาได้ก็ไม่โชคบ่ต้องมา
อ้าวบาทนี่นี่นะครับเนาะสามฝันนะครับ ฝันแรกสองห้านะครับ ส่วนสองหกกับสามห้านั่นแปลเอานะครับ
จัง
ฝันที่สองเสียงเลขสองห้าได้เข่าสิบเจ็ดกระสอบนะครับ ก็เลยแปลอีกเป็นสองเกตนะครับ แต่ว่าบอลดสุเป็นศูนย์แต่ว่าบอลดเป็นศูนย์เนาะคือ FC ท่านใดอยากลดก็ลดเอาครับ แต่ว่าสุดท้ายโค้งสุดท้ายฝันเมื่อคืนนี่ จับปลาปลากับปลาตัวเก่านั่นล่ะ ฝันเดิมๆนะครับ คืองวดวงหนึ่งลุงน้าหน้าตีเป็นแปดเจ็ดมันออกเก้าเจ็ดเพราะว่าบ่ทันได้เอาป่าใส่ของมันเลยดินได้ครับ มันดินได้
ก็เลยเป็นเก้าเจ็ด
ก็เลยเป็นเก้าเจ็ดรอบนี้เอาใส่ของเรียบร้อยแล้วครับ ผมอยู่คิงนิ่งครับ ผมลุงน้าหน้ากตีคือเก่าคือแปดเจ็ดครับเอาเอาใส่ให้
สิเน้น
เจอูจักหน่อยไปนี่
แม่นให้ลุงนอนหน้าก็นะ
ลุงลุงมักตัวใดหลายที่สุดครับในนี่
ในในนี่บอก
ครับผม
มักตัวเสียงกับตัวสุดท้าย
สองเจ็ด แปด
สองหากับแปดเจ็ด
อืมลูกกลมเลยเนาะ
ครับลุงน้าหน้ามักสองหากับแปดเจ็ดเด้อ
ว่า มักสองตัวนี่แหละ
ครับ งวดนี้อาจจะบ่ขึ้นแต้มอาจจะบ่ลดแต้มก็ได้ เพราะว่าสองหานั่นในฝันกับลุงนอนหน้า
อืม
เป็นคนเว้านะครับ เพียงแต่ว่าเสียงเว้านั่นบ่แม่นเสียงเจ้าของคล้ายๆกับเขาส่งแล้วก็เว้าออกมานะครับสองหานั่นฝันแรกก็เป็นตัวที่ลุงนอนหน้ามักครับสองห้ากับแปดเจ็ด
ตัวเน้น อืมเปิดเขียน
อันสามตัวสิบ่เจ็ดแปดเจ็ดสบ <laughs>
แปดเจ็ดแปด
บ่ไปใช้ดอกกวนอีกครั้งไปแล้ว
ค้างไว้แล้วในของแล้ว
ก็อย่า
เอาใส่ในของ
ก็ ก็อย่าลืมหานำตัว
ของเป็นซี่
โอ้ห้าแปดเจ็ดบ่ครับ
ก็ตัวก็สิไปจั่งซั้นตัว
ของของคือไม่ซี่ตีนซะนะ
อืม
เอาก็สิจับปลาก็สิเว้าให้ตีเป็นเจ้าของแม่นบ่
โอ้ตีผู้จับเป็นหา
บ่ สีผู้จับเป็นหา
เออ
เออเป็นห้าเป็นหกเนาะ
นะครับตีผู้จับเป็นหาลุงนั่นว่าถ้าสิจับสามตัวให้เป็นหาแปดเจ็ดเด้อครับ เขียนไว้บ่สันน่ะเขียนซะเถอะ
อาเทีย
อันเทียมันแตกสามตัวนี่
อาเทียแตกสามตัวสิเด้
อืม
ห้าแปดนี่สุดนารุ่นเยอะ
คันมาสามตัวบ่ต้องอันนั่นเลย ตัดซื้อสองตัวเป๊ะโลดคันมาสาถ้าเขาบอกสามตัวนั่นบ่เพี้ยนบ่ขึ้นบ่ลง
แม่น
ครับ
อืมโอ้ก็ตัวแดงจริงๆเนาะ FBI ว่าซั่น
ครับ
คักเนาะ
ก็คักโพดเว้ย
เก้าหนึ่งคักอีหลี
มันตีมันตียากโพดว่าแต่เรียกตำรวจตำรวจจักสิตีว่าจั่งใด
แม่นตำรวจก็เก้าหนึ่งละหนึ่ง
อืม
หนึ่งเก้าหนึ่ง
หนึ่งเก้าหนึ่ง
หนึ่งเก้า
เออ
แหละเนาะครับผมตีให้
หนึ่งละเนาะ
บัดมันนั่นออกมาแล้วยังค่อยรู้จักว่า
ก็คือเว้ากันอยู่หึเนาะ
ก็เว้ากันอยู่แต่ว่าก็แต่บ่ได้เอาลงกันเลย
คันบ่ได้เขียนลง อืมมีแต่หนึ่งเก้าหนึ่งเท่านั้นแหล้ว
อืม
FBI ว่าซั่น
FBI ตัวแดงจึงครึ่งอยู่หลังเตาเนาะ
โบ้ยเนาะปูก็ได้ให้แต่ปัญหาแบบนี้มันตียาก
มีแต่ปัญหาเพิ่นให้ก็ได้ เพิ่นบ่ให้ปัญหาแต่แต่150 150นั่นล่ะเพิ่นบ่ให้ปัญหาเลยตัวนั้น
ออก
ออก15เสยเจ้าของก็ซื้อแต่50 50
แดงจึ่งคืน
เอายังไงก็
หาเลขลุงนอนหน้า
ลองไปพิจารณาดูนะครับนะชอบก็
เน้นสองหาง
ครับลองพิจารณาเบิ่งบัดหามันแม่น
จัดขัดกับพานเด้ อครับ ครับ
คันบ่แม่นแล้วก็แล้วไป
บ่แม่นกะ
ก็เท่านั้นล่ะ
งวดหน้าจังว่ากันไหม อะ
เพราะว่าลูกน้อยหน้าก็บ่เป็นคนตาแม่นเนาะตานั่นเนาะ
ฝันแม่นซื่อๆ
เออฝัน
แม่นนะครับ
ฝันตามที่เจ้าของฝันล่ะเว้าสู่ฟังก็ได้
ครับเว้าตามที่
แปดแปดวันเดือน
ฝันเว้า
ฝันเนาะ
หน่อย
เว้าตามที่ฝัน
ครับเอาบาดนี้ เดี๋ยวจักหน่อย ลงสีหน่อยดิครับ แก้แก้เข้าบ้านติลงสีหน่อยเดี๋ยวผมไปหาประเสริฐมาจากข้าวหนึ่งเดี๋ยวผมมาแก้ให้กะน่าสิประมาณชั่วโมงได้บ่หึ เอาผมประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวผมลงมาเอิ้น
เออ เออ
ประมาณ
เนาะ
ลงมา
นั้นล่ะ
อืม
เพราะว่าตอนนี้ง้อควายกับเขาห่มหมดแล้ว
ยังอยู่
บ่
ยังของยังของเพิ่นของนาตุ้ยเพิ่น
บ่เอาไปเอาเขาห่มให้เพิ่น
เออเพิ่นเพิ่นเออเพิ่นไปตึกป่าเที่ยวไปกินน้ำแล้วก็เขาห้อง
ครับ อืมเอาก็พอดีล่ะสันผมกลับมาพอดี
เออ เออก็พอดีกัน
ได้ได้หามหลายคนบ่ครับ
มันมีอยู่ผู้หามขึ้นซอยนะ
โอ้มีผู้ผู้หามขึ้นมีอยู่เนาะ
เออมีแต่บ้านเฮาล่ะอันเขาเจ้ามาเฮียนอยู่หั่น
ครับ
มันกาว่าสมสามคนนี่ก็เอาขึ้นได้แล้วล่ะ
ครับบ่หนักปานใดดอกลงสีหน่อย
สามคน บ่หนักน้อยๆอันน้อยๆเองดอก
ครับ ครับ เอาอย่างไรครับมื้อนี้ก็ขอบคุณอ่าลุงน้องหน้าหลาย ๆ ครับ ผมให้เข่าแขนๆเด้องวดนี้ขอบคุณครับ
เออ ให้เขาให้เขาแคนแคนัอย่าอย่าสู่ให้แปรอย่าสู่ให้กลับต่อเอามาตรงตรงๆเราขึ้นหนึ่งขึ้นหนึ่งเก้าหนึ่งกับห้าร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบ
คร บ
ครับ
ตรงตรงๆจังซั่น
ครับโอ้ยเลขแปดเจ็ดนี่จังไดเนาะว่าดีเนาะ
เลขแปดเจ็ดงามที่สุด
ฮะ
สินำตัวนี้ละ
บ่
เลขงามก็ถือว่า
ลัก
กับแปดหาเด้อตัวหนึ่ง
ละละลักหน่วยเจ้ามีหยัง
นักน้อยก็มีนี่ละทั้งแปดทั้งเจ็ด
อ๋อ
ไปครับ
คือบ่มีอยู่ในหลักสิบจักตัวเนาะเจ็ดกับแปดนี่เนาะ